สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวันนี้นะครับที่ผมถ่ายวันนี้นะครับจะอยู่วันที่ สิบแปด นะครับธันวานะครับ ซึ่งก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ที่โพสต์คลิปนี้น่าจะเป็นประมาณในช่วง สิ้นปีเนาะก็บางเรือนเนี่ยผมยังไม่รับปากนะครับ ว่าจะมีของอยู่หรือเปล่า แต่วันนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า เรือนนะครับ ที่ทั้งปีนี้ทำยอดขายได้แบบ คือมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับคือมีไม่พอขายนะครับ หรือว่ามีมาก็มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆก็หมดอีกนะครับ เป็น top เรือนที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะตามหากันอยู่ แล้วก็เป็น top ห้า เรือนที่ผมรับรองว่าใครซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันการันตีกับคนที่ซื้อไปแล้วมากมายนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้คือเรือนที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะไม่ได้จัดอันดับว่าอันไหนขายดีกว่าอันไหนนะครับ เป็น หนึ่งถึงห้า เฉยๆนะครับก็เรือนแรกเนี่ยจะเป็น Seiko ไฟว์ Sport นะครับ ขอบ bezel นะครับ เป็นในสีของ Pepsi Pepsi ก็คือน้ำเงินแดงนั่นเอง เป็นสีที่ค่อนข้างฮิตมากในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับ ก็จะมีสีประมาณนี้อยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในแบรนด์ที่ติดตลาดก็คือแบรนด์ Seiko เนี่ย คือเขาทำมาหลากหลาย Pepsi เหมือนกัน แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากนะครับ รุ่นนี้ก็จะสเปคตามนี้เลยนะครับ อ่า นี่คือสเปคของเขานะครับ แล้วก็ราคานะครับซึ่งก็เป็นใน case size ที่ค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ lug to lug ไม่ใหญ่นะครับ คนข้อแขนเล็กใส่ได้ ผู้หญิงใส่ได้นะครับ ดูดีนะครับ คือเป็นเรือนหนึ่งที่บอกได้เลยว่ามันเป็นใส่กับลุคไหนก็ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุคทำงาน ลุคสปอร์ต ลุคชิลๆนะครับ ได้หมดนะครับ เรือนนี้เป็นนาฬิกาอัตโนมัติที่มีฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับ ก็มีวันวันที่นะครับ กลางคืนชัดเจนนะครับ ใส่อยู่บนข้อมือและสวยมากนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเรือนที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆสวยมากๆนะครับ ต่อมานะครับเรือนที่สองที่อยากพาไปดูนะครับ ก็หนีไม่พ้นกับแบรนด์ที่ตามมาติดๆนะครับ แบรนด์คู่แข่งนะครับ ก็เป็น Orient Kamasu หน้าสีเขียวรุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้ก็คือว่าจะแตกต่างกับเรือนเมื่อกี้พอสมควรในเรื่องของราคา ตัวนี้ราคาของเขาเนี่ยจะสูงกว่าในส่วนของรุ่นเมื่อกี้พอสมควรนะครับ ก็เนื่องจากตัว case size ตัวกระจกเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่านิดนึง แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ sapphire แล้วนะครับ ซึ่งเรือนเมื่อกี้จะเป็นกระจกแบบ hardlex ธรรมดานะครับ จะไม่กันรอยขีดข่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กันได้บางส่วน แต่ถ้าเป็นเรือนคามัตสึสีเขียวนี้นะครับ จะกันรอยขีดข่วนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เป็นนาฬิกาเม็ดเกลียว ฝาหลังทึบนะครับ ก็ฝาหลังเกลียวนะครับ เป็นเรือนหนึ่งที่มาแรงมากๆนะครับ ในตอนนี้นะ ก็ถ้าพูดถึงคามัตสึตัวหน้าสีใหม่เนี่ยก็บอกเลยว่าหน้าสีเขียวเนี่ยเป็นสีหนึ่งที่ขายดีนะครับ สีหนึ่งที่ขายดีกว่าของหน้าสีเขียวนะ อ่า อ่า รองลงมานะครับ ไม่ ไม่ใช่ขายดีสุด ก็คือรองลงมาก็คือเป็นในเรือนของ Limited Edition นะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นมาในรูปแบบของสายหนังนะครับ แต่เรือนนี้จะมาในรูปแบบของสายสเตนเลสนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับเรือนเมื่อกี้พอสมควรนะครับ คือเรือนนี้จะค่อนข้างที่จะกันน้ำได้ดีกว่า ทนทานกว่า กระจก sapphire มากกว่านะครับ แต่นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาในแนวนี้อยู่ แล้วก็อยากอยากได้เรือนที่มันกระชับลงกว่านี้นิดนึง เล็กกว่านี้นิดนึง คามัตสึเนี่ยเป็นคำตอบ ที่สุดเลยนะครับ ที่ดีที่สุดเลยนะครับ นี่คือเรือนที่สองนะครับ ต่อมานะครับเรือนที่สามนะครับที่ผมอยากพาไป ก็หนีไม่พ้นกับแบรนด์ Seiko อีกแล้วนะครับ ก็เรือนที่สามเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างมาดีมากๆตั้งแต่การเปิดตัวแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยจำเรือนนี้ได้อยู่นะครับ ซึ่งมาเปิดตัวแบบแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ แต่ตอนนั้นอาจจะเป็นล็อตแรกที่ยังไม่มารอบสองรอบสามนะครับ อันนี้ก็มาผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณรอบสามแล้ว แล้วก็รอบรอบสี่แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด พิเศษมากๆนะครับสำหรับล็อตนี้นะ คือตัวหนังสือในส่วนของตัววันที่เนี่ยที่ปกติเนี่ยเราจะคุ้นชินกับภาษาอังกฤษโรมันนะครับ แต่มาในล็อตนี้เนี่ยจะมาเป็นภาษาอังกฤษกับในรูปแบบของสเปนนะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับนาฬิกาในโซนยุโรปนะครับ หรือว่าในนาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับ เขาจะใช้ในในค่าการอ่านค่าวันที่แบบนี้หมดนะครับ เดี๋ยวผมปัดให้ดู เนี่ยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับไม่มีอังกฤษกับสเปน ซึ่งผมได้ยินมาว่าถ้าเกิดรอบต่อไปเนี่ยอาจจะกลับไปเป็นแบบเดิม ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าใครที่กำลังมองหานาฬิกาแล้วก็ชอบในรุ่นที่แบบ special ไม่พอ แล้วก็ในส่วนของตรงวันที่เนี่ยมีในแนวกลิ่นอายของนาฬิกาโซนยุโรปผมว่าบ้านเราในล็อตนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ ลองถามร้านที่เราชอบดูนะ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นแบบนี้กันทุกร้านแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คลิปผมถ่ายเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ใช่ตอนที่ผมปล่อยคลิปนะครับ ก็ของอาจจะไม่พอขายหรือว่าอาจจะไม่มีแล้วนะครับ ยังไงลองสอบถามมาดูก่อนนะครับ อาจจะมีอยู่หรือว่าอาจจะเข้ามาเพิ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในสเปคตัวเรือนของเรือนนี้นะครับ ก็ เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้าง เป็นนาฬิกาออกสปอร์ตอะนะครับ คนที่ใส่ก็น่าจะอยู่ประมาณข้อแขน หกจุดห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ จะใส่สวยนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็อาจจะดูเป็นนาฬิกา oversize เป็นนิดหนึ่งนะครับ Monster ก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นนาฬิกาในพิกัดดำน้ำ สองร้อย เมตรที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Seiko ที่ใครหลายๆคนมองหากันเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Monster น้ำแข็งที่สวยมากๆนะครับ ใครอยากชมรีวิวแบบเจาะลึกเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมรีวิวที่ผมเคยทำไว้แล้วได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนที่สามนะครับ อ่า ถือว่าสวยจัดมากๆนะครับเรือนนี้ ต่อมานะครับเรือนที่สี่อันนี้ผมขอยกให้กับแบรนด์ คือแบบมันมีแต่ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะบอกได้เลยนะครับคลิปนี้นะ เพราะมันเป็นในราคาที่แบบจับต้องได้ง่ายๆเลยนะครับ เรือนนี้จะเป็นหนึ่งใน รุ่นที่ เราอาจจะเห็นผมรีวิวเนี่ยหลายคลิปมากๆนะครับ เพราะว่า เรือนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของนาฬิกาใครที่ชอบนาฬิกาเดรสสายหนังกระจก sapphire ใส่ได้หลายงานเนี่ยเรือนนี้ผมจะแนะนำลูกค้ามากๆเลย เพราะว่ามันมีความสวยงาม มันมีความแบบดูเรียบนะครับ ดูเนียนตาดูสบายตามากๆ แล้วก็ในรุ่นใหม่นี้นะครับ หมายถึงว่าในรหัสใหม่เนี่ยจะลงท้ายด้วยเนี่ยนะครับ จะลงท้ายด้วย สามหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำมาในรูปแบบของตัว Sun and Moon เนี่ยจะไม่มีตัวหนังสือคำว่า Sun and Moon นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูชัดๆนะครับ นะครับถ้าเราดูในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า Sun and Moon เหมือนตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นรหัส สามศูนย์ห้า นะครับซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นในล็อตผลิตที่เก่ากว่านะครับแต่รอบใหม่เนี่ยที่เขาผลิตมาเนี่ยเขาจะเอาตัวหนังสือ Sun and Moon ออกไปมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูเคลียร์มากขึ้นดูสบายตามากขึ้นคือมันดูโล่งดีมากนะครับดูเผินๆเนี่ย Sun and Moon เนี่ยมันเหมือน Moon Face เลยนะครับใครที่แบบต้องการนาฬิกา look Moon Face แต่ไม่อยากให้มันมีคำว่า Sun and Moon นะซึ่งบางทีมันขัดตานะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ที่มาในรูปแบบของรหัส สามหนึ่งศูนย์ นี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ครบจริงๆนะครับถือว่าดูเนียนตาดูเหมือน Moon Face นาฬิกาหลากหลายแสนเลยนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น case size อะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าถูกใจคนไทยแน่นอนแล้วก็มาพร้อมกับสายหนังที่ใครที่ข้อแขนไม่ไม่เล็กกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ข้อแขนเล็กกว่านี้เนี่ย สามารถแจ้งทางร้านได้ว่าอยากเจาะรูผมก็จะเจาะรูเพิ่มไปให้ได้นะครับเรือนนี้จุดเด่นของเขาคือมันมีทั้งตัวบอก วันที่แล้วก็วันสัปดาห์ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่องซ้ายขวานะครับแล้วก็บอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงเป็นนาฬิกากลไกอัตโนมัติที่การสำรองพลังงานที่ใช้ได้ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ให้เข็มวินาทีได้กระจก sapphire ซึ่งอยู่ในราคาที่หมื่นต้นๆยังไม่รวมส่วนลดนะซึ่งบอกเลยเร้าใจมากๆแล้วก็ดูดีมากๆดูเริ่มต้นได้ดีมากๆด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรือนที่ท็อปมากๆนะครับมาเท่าไหร่ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อมาเราดูเรือนสุดท้ายกันบ้างนะครับเรือนสุดท้ายนี่ก็จะเป็นแบรนด์ Seiko อีกแล้วนะครับบอกเลยคลิปนี้นะครับใครจะมองหานาฬิกาแบรนด์สวิสเนี่ยไม่ติดในร้านผมนะครับก็แบรนด์ญี่ปุ่นล้วนๆนะครับก็เรือนสุดท้ายนะครับเป็นแน่นอนครับอันนี้คือบอกเลยว่าปีสองปีสามปีที่ตั้งแต่เปิดตัวของรุ่นนี้มาเนี่ยคือมันก็ยังอยู่เรื่อยๆนะครับบอกเลย ดีมากรุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างอยู่ใน case size ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า มิล นะครับเป็นนาฬิกาพิกัดดำน้ำสองร้อยเมตรที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะดูเด่นกว่า Five Sport นิดหน่อยนะครับในเรื่องของตัวเฉดสีคุณภาพของเนื้องานหน้าปัด detail ต่างๆนะครับเรือนนี้จัดว่าเป็น Special Edition ที่มาตลอดนะครับใครที่เห็นแล้วเนี่ยซื้อไปใส่แล้วเนี่ยหลงรักทุกคนนะครับหน้าปัดที่มี detail ที่ค่อนข้างแน่นนะครับสวยนะครับกลางคืนชัดนะครับแล้วก็เรือนนี้ต้องสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับคนที่ข้อแขนเล็กจริงๆเนี่ยอาจจะใส่ไม่สวยนะครับใครใส่สวยก็ต้องอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเรือนนี้จะใส่สวยมากนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเรือนที่ใครหลายคนที่เห็นตัวจริงแล้วรู้สึกชอบมากเพราะว่าในส่วนของตัวขอบเนี่ยทำออกมาเป็นเซรามิกกระจกเป็น sapphire นะครับมันทำให้นาฬิกาดูแบบ look แบบพรีเมียมดู luxury ขึ้นมาแบบเป็นกองเลยนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้ถูกขายแบบค่อนข้างที่จะเรื่อยๆแล้วก็ตลอดเวลานะครับคือมีเท่าไหร่ก็เก็บไว้ได้นะครับสต็อกไว้ได้แล้วก็ ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจกับคำว่า Special Edition ของทางแบรนด์ Seiko เหมือนกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าเขาจะอาจจะ ไม่มีมาแล้วนะครับหรืออาจจะเพิ่มราคาซึ่งตอนนี้ถ้าถ้าเราไปดูในล็อตผลิตใหม่ตอนนี้นะถ้าเราดูในพวก King Samurai ที่เป็นหน้าดำหน้าขาวนะครับเราจะเห็นราคาเขาเนี่ยมันจะเกินจากป้ายไปประมาณ สองถึงสามพัน บาทซึ่งเรือนนี้ยังไม่เกินจากป้ายไปนะครับเป็นราคาเดิมอยู่นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย คือ คืองงเหมือนกันนะครับว่าเป็น Special Edition ด้วยแต่ราคายังไม่อัพซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นปี หกห้า เนี่ยราคาน่าจะอัพอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาอยู่ในระดับราคาอยู่ลดแล้วอยู่ประมาณหมื่นปลายๆเนี่ยเพราะว่าเรือนเนี้ยยังหายังหาจับต้องได้อยู่นะครับก็ อันนี้คือเรือนที่ห้านะครับซึ่งฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับห้าเรือนนี้แล้วก็ใครที่ซื้อตามห้าเรือนนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่อุดหนุนทางร้านนะครับซื้อทางร้านเนาะก็จะมีพ่วงวิมลแคร์หนึ่งปีด้วยนะครับหมายถึงว่าเราก็จะดูแลควบคู่กับศูนย์ไทยไปเลยนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถ service ได้กับทางร้านโดยตรงเลยนะครับเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรจุกจิกนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูแลให้ก่อนได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจนาฬิกาก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ ท้ายคลิปทักมาสอบถามราคาส่วนลดพิเศษได้หรือว่าจากผ่อนชำระนะครับต้องทำรายการผ่าน Shopee เนาะทาง Shopee ผมก็จะตั้งราคาอาจจะสูงกว่าปกติเล็กน้อยหมายถึงว่าสูงกว่าราคาที่ผมลดนะครับโอนเงินอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราต้องแบ่งให้ทาง Shopee เขาบ้างนะครับก็เราจะต้องตั้งสูงกว่านิดหน่อยนะครับใครที่สะดวกผ่อนชำระก็สามารถทำรายการทาง Shopee ได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้ห้าเรือนนี้นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมสวัสดีครับ